เรียนวันสุกรี เวมามะ เรียน มารสดี เงาะ นายกอบต.บานา เรียน ผู้บริหารปัตตานีโฮลดิ้ง เรียนพี่โอและ ทีมงานแตงโมทุกท่าน และเรียนผู้มาร่วมงานทุกท่าน ผมอย่างที่บอกนายอามัดบุรหันติพองซึ่งเป็นผู้บริหารปัตตานีเบและปัตตานีโฮลดิ้งก่อนอื่นที่จะกล่าวถึงวัตถุประสงค์ให้นายอำเภอได้รับทราบว่าเราจัดงานในวันนี้เพื่ออะไรยังไงเนี่ย ผมขอขอบคุณนอกจากนายอำเภอแล้วขอบคุณพี่โอ ขอบคุณทีมงานและขอบคุณเจ้าของรถสวยๆตบมือให้เราหน่อยนะครับ
ครับผม
จริงๆแล้วอย่างที่บอกขอบคุณเพราะว่าวันนี้ ทาง เรซซิ่งแตงโมเรซซิ่งและทีมงานเนี่ยมีความเสียสละในการที่ นำรถสวยๆมาให้ชาวปัตตานี ชาว 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เราและพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงแล้ววันนี้สามารถที่จะเชิญ ผู้ที่มีรถสวยๆมาเที่ยวปัตตานีโดยนำความสวยงามของรถ ให้มาเยี่ยมปัตตานีวันนี้เราไม่ต้องรอให้ทางส่วนราชการหรือทางรัฐในการที่จะประชาสัมพันธ์ให้มารู้จักปัตตานีเรามารู้จักพื้นที่แห่งนี้มารู้จักทุเรียนทรายขาวมารู้จักอาหารอร่อยๆแต่ด้วยความเสียสละของแตงโมเรซซิ่ง สามารถที่จะดึงคนมารู้จักปัตตานีซึ่งเป็นเรื่องที่ พวกผมในฐานะเจ้าของพื้นที่รู้สึกปลาบปลื้มและดีใจที่เรามีโครงการนี้โครงการนี้เป็นปีที่3และจะมีต่อไปและวันนี้ผมรู้สึกว่ามันถึงเวลาอันสมควรในการที่จะให้นายอำเภอมาเปิดงานแต่ก่อนที่นายอำเภอจะมาเปิดเนี่ยผมจะขออีก2ท่านในการขึ้นกล่าวคือนายกมารสดีเงาะซึ่งในฐานะ เจ้าของอบต.บานา นายกอบต.บานาเจ้าของพื้นที่เช่นกันและเชิญพี่โอด้วยต่อท้ายด้วยนายอำเภอนะครับขอบคุณมากครับ
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. เรียนท่านนายอำเภอเมืองปัตตานี ท่านบุรหาน ติพงศ์นะครับ คณะ กรรมการที่ปรึกษาพรรคเพื่อไทย ครับแล้วก็พี่โอ นะครับเจ้าของโครงการในวันนี้ นะครับผู้ที่นำรถร้อยร้อยคันนะมาที่ตำบลบานา แล้วก็ขอบคุณทีมงานปัตตานีเบ นะครับอดีตนายกนิง แบดีนะครับที่เป็นทีมงานของปัตตานีเบนะผู้ที่เช่าพื้นที่นี้เพื่อ ในการพัฒนา การท่องเที่ยวในระดับต่อไป นะครับผมในนามของนายก องค์การบริหารส่วนตำบลบานา นะครับที่เป็นเจ้าของตำบลที่เรามาจัดโครงการในวันนี้ นะก็รู้สึกดีใจ ปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่พี่โอให้ความสำคัญกับตำบลบานาให้ความสำคัญกับอำเภอเมืองให้ความสำคัญกับจังหวัดปัตตานี นะเท่าที่เราได้รับทราบว่าปัตตานีเรา กำลังป่วย นะ หลายคนจะมาสร้างปัญหาให้บ้านเราไม่อยากให้คนมาเที่ยวปัตตานี นะครับทั้งนักข่าวทั้งอะไรก็ สร้างในสิ่งที่ไม่ดี นะครับแต่ว่า ทีม TangMo นะตั้งใจ นะเอารถมาจากกรุงเทพเอารถมาจากทุกภาคส่วนในประเทศไทยเอารถมาจากมาเลเซียนะครับมาโชว์ที่นี่ บ่งบอกถึงศักยภาพของคนปัตตานีปัตตานีน่าเที่ยว นะปัตตานีมีของดีเยอะแยะนะครับกับข่าวที่ออกไปมันไม่ใช่เลย นะครับฉะนั้น ก็ต้องวันนี้ขอบคุณท่านนายอำเภอ ขอบคุณ น้องบุรหันนะขอบคุณพี่โอ TangMo นะครับที่สร้างบรรยากาศดีๆให้ตำบลบานาให้อำเภอเมืองให้จังหวัดปัตตานีขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับพี่น้องรถซิ่งทุกคนครับ ปีที่3แล้วครับ ดีใจไหมครับผมจัดให้แบบนี้ทุกปีครับอยากให้พี่น้อง3จังหวัด ทั่วประเทศให้มีงานดีๆแบบนี้ทุกปีครับอยากให้ดูว่า3จังหวัดไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับ อยากให้พี่น้อง3จังหวัดรักกันมีงานดีๆนี้ตลอดไปครับ อย่าให้คนต่างจังหวัดคิดว่าบ้านเราน่ากลัวจริงๆบ้านเราน่ารักทุกคนครับนะครับใจดีทุกคนแต่คนข่าวข้างนอกมองเราว่าไม่ดีนะครับวันนี้คนกรุงเทพมาเยอะมาเลเซียมาเยอะและหลายจังหวัดในภาคทั่วประเทศเลยมาวันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนายกขอบคุณ นายกทุกคนแล้วก็ขอบคุณนายอำเภอขอบคุณสถานที่บานาที่นี่ที่ให้จัดงานทุกๆปีครับ ครับขอบคุณมากครับแล้วก็ถ้าทุกคนให้ความร่วมมือกันแบบนี้ปีหน้าผมจัดอีกจะใหญ่กว่าเดิมนะครับ ของรางวัลก็ที่ออกมาลุ้นก็เยอะกว่าเดิมปีครั้งแรกแสนกว่าบาท ครั้งที่สอง300,000 กว่าบาทผมก็แจกจริงตลอดปีนี้600,000 กว่าเลยผมแจกจริงไม่หมดไม่กลับครับ รางวัลที่หนึ่งเบรก
สุดยอดครับ
18แซบ 30,000 กว่า ผมแจกจริงครับผมนำเงินไม่เอาไปไหนนะครับช่วยค่าน้ำค่าไฟช่วยงานช่วย สถานที่ช่วยน้องๆช่วยค่าน้ำค่าไฟช่วยสถานที่แค่นี้ครับไม่ได้คิดอะไรทุกคนเข้าฟรีมีใจมารักรถแต่งรถซิ่งอย่างเดียวก็พอครับเรารักเราหัวใจเดียวกันชอบแต่งรถถามว่าผิดกฎหมายไหมมันก็ผิดแต่เราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนนะครับ เราได้เจอกันใหม่อีกทีครับปีหน้านะขี่แบบปลอดภัยนะครับ อย่าเบิ้ลอย่าซิ่งขับให้ดีให้ดีอย่าให้มีปัญหานะครับเดี๋ยวปีหน้าจัดกันใหม่อีกนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเชิญนายอำเภอครับ
ขอเสียงตบมือด้วยครับ
ครับท่านบุรหันติพงศ์นะครับท่านมรสนีเงาะนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
ครับผม
บานานะครับต่อไปก็จะเป็นเทศบาลเมืองบานาแล้วนะครับก็ปลายปีนี้นะครับแล้วก็พี่โอนะครับแล้วก็ทีมงานแตงโมเลสซิ่งนะครับ วันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับทีมงานของท่านบุรหารแล้วก็แตงโมเลสซิ่งมากนะครับที่อุตส่าห์นำรถ ประดับยนต์นะครับ มาให้พี่น้องในปัตตานีเนี่ยได้ชมนะครับเพราะว่าเราอยากมีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเศรษฐกิจทำอย่างไรให้คนเข้ามาทำยังไงให้ภาพพจน์ของปัตตานี อยู่ในสายตาของคนทั้งประเทศนะครับเพราะว่าตรงนี้ทราบข่าวมาว่าคนจากภาคต่างๆเนี่ยได้มาโชว์งานนี้นะครับแล้วก็เราจะเห็นว่ารถในวันนี้เนี่ยถ้ารวมๆกันแล้วมูลค่าประมาณเกือบ100 ล้าน นะครับซึ่ง100 ล้านบาทเนี่ยยากนะครับที่จะ มาโชว์ให้พวกเราได้นะครับถ้าไม่มีทีมงานเก่งๆนะครับไม่ว่าท่านบูรหาหรือว่าทีมงานแตงโมเลสซิ่งนะครับถ้าไม่ได้ทีมเหล่านี้เนี่ย เราจะได้ไม่ได้รถโชว์ชุดใหญ่ๆชุดใหญ่ๆมาอย่างนี้นะครับตรงนี้ก็ขอบคุณแล้วก็ปีหน้าเนี่ยก็ขอสัก2 วันนะครับ <laughs> ปีหน้าเนี่ยขอสัก2 วันเพราะว่าจะทำให้ ถ้าใครต้องการ2 วันครับตบมือหน่อยนะครับ
ตบมือหน่อยครับ
นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเรา ทำยังไงให้เกิดเงินหมุนเวียนในพื้นที่ของเรานะครับเพราะว่าคนมาจากข้างนอกเนี่ยยังไงต้องมาพักที่เรากินที่เราแล้วก็ต้องเที่ยวที่เราแล้วก็มันจะได้เป็นการโปรโมทปัตตานีไปในตัวด้วยนะครับตรงนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทีมงานนะครับท่านบูรหารท่าน ทีมงานแตงโมนะครับท่านนายกนะครับที่ให้สถานที่แล้วก็อะไรต่างๆมานะครับก็ ปีนี้คิดว่าประสบความสำเร็จแล้วแต่ว่าปีหน้าต้องใหญ่กว่านี้นะครับก็ขออำนวยอวยพรและก็ขอเปิดการ จัดโชว์รถนะครับณ บัดนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอเสียงตบมือดังๆให้ท่านนายอำเภอด้วยครับ ก็ เรียบร้อยขอถ่ายรูปนะครับขอถ่ายรูป
เดี๋ยวมีอีกหนึ่งท่านนะฮะ
ผมหนึ่งท่าน
ตรงกลางเลย
เดี๋ยวรถคันไหนที่โชว์ได้โชว์ให้นายอำเภอ
อ๋อพี่ บอสตุ๊กนะครับ
ขอรถไหนที่โชว์ได้โชว์ให้นายกนายอำเภอดูหน่อยนะครับคันไหนเล่นได้ยังไงโชว์หน่อยครับใครคันไหนฉีดได้ฉีดครับเดี๋ยวให้นายอำเภอดูหน่อยดูนายกดูหน่อยครับว่ารถแต่งแบบไหนนะครับขอความร่วมมือหน่อยครับคันไหนมีของดีของเด็ดโชว์ให้หน่อยนะครับโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมครับนะครับขอหน่อยครับขอหน่อย
เดี๋ยวแต่ก่อนโชว์นะฮะเดี๋ยวเรามี อีกหนึ่งท่านนะฮะนี่
ครับผม
ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่านครับเรียนเชิญครับ
กล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับพี่น้อง3จังหวัดนะครับแล้วก็มาเลเซียแล้วก็เพื่อนๆที่มาจากทุกภาคนะครับผมที่มาร่วมงานที่แตงโมพาณิชย์นะครับที่ TMP นะครับแหลมที่ปัตตานีเบย์นะที่แห่งนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆเลยที่ให้น้องๆได้มีโอกาส นำรถนะครับมาโชว์นะครับให้ได้เห็นกันนะครับก็รู้สึกดีใจนะครับ และขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุข นะครับกับงานครั้งนี้ขอบคุณครับ
ครับผมขอเสียงตบมือให้บอสตุ๊กด้วยครับนี่แหละครับเจ้าของดีทูครับผม
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะ
ครับผม
ใช่ครับ เดี๋ยวขอบนเวทีด้วยนะ เรา โดนครับโดนบินใกล้ๆนะฮะโดนฮะ โดนบินมาหน้าเวทีนะครับโดนครับ โดนได้ยินเสียงนี้ครับโดน
โชว์หน่อยครับคันไหนโชว์ได้โชว์หน่อยครับ
ครับผมไหนโชว์
ครับผม มีของดีโชว์หน่อยครับ
พี่ตันครับผมโชว์เลยครับ
เดี๋ยวครับ
แล้วก็ พี่นันครับพี่นันนะครับนันออโต้แม็กตันวินเนอร์ครับ
ไอ้นี้มาจากมีนบุรีหนองจอกครับ
ผมส่วนนี้หาดใหญ่ครับ
ใช่ใช่ โอเคครับ ในโดนลงมาหรือยัง ลำนี้เราขยับมาหน่อยครับ เราขยับแล้วเราหันหน้าไปนี้ครับเดี๋ยวโดนจะเก็บภาพมุมสูง เรียนเชิญหันหน้าไปหาบอร์ดเลยครับเดี๋ยวโดนจะบินต่ำๆเก็บภาพมุมสูงนะฮะ พร้อมฮะ นี่ครับตั้งลำครับ <laughs> โอเคมาเลยครับมุมต่ำๆเลยครับ โอเคโบกมือยกมือ
ทุกคนเลยครับทุกคนเลยปีหน้าใหญ่กว่าเดิมแน่นอน
กดไลค์
ครับผมขอบคุณท่านนายอำเภอท่านนายกแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับขอเสียงตบมือสักครั้งครับผม
โอเค ใช่ครับ
ปีหน้าดีกว่าเดิมแน่นอนครับ
ปีหน้าดีกว่าเดิมแน่นอนนะ
ครับผม พี่ตันพร้อมหรือยังครับ
ขอขอบคุณ
โอเคดูพี่ตันครับนายอำเภอครับท่านนายกด้านนี้เลยซ้ายมือฉีดแล้ว
ซ้ายมือสุดครับ เดี๋ยวจะฉีดให้ดูครับคนมาเยอะครับ
Music โอ้โหสุดยอดครับขอเสียงตบมือดังๆหน่อยโย่โย่
พี่นนท์เอ็กซเรย์ให้พร้อมนะฮะ
ตันวินเนอร์ช็อป หาดใหญ่
เดี๋ยวให้ขยับมาข้างหน้าเลย ตรงนั้นมันแคบไป ขยับรถมาเลย โอเคนะฮะ มาครับลำที่สองครับ พี่นนท์ครับขอทางให้รถคันสีขาวหน่อยฮะ
อ๋อคันนี้เหรอคันนี้เหรอพร้อมแล้วเหรอใหญ่พร้อมแล้วนะ
ขอ ขยับขับขยับมาเลยฮะ
ขยับไปเลยครับ
ขยับมาเลยฮะ
แก๊งทีมแก๊งคลีน
ขยับรถมาเลยฮะ
สมาชิก ฉีดเลยนะครับฉีดได้เลย
เดี๋ยวเราถ่ายรูปร่วมข้างล่างนะ พี่นนท์ฮะ ทีมงานสตาฟแตงโมฮะมาเลยฮะ ขยับเคลียร์ทางให้หน่อยครับ ไม่ต้องรีบครับ เคลียร์ทางให้รถออกมาหน่อยหน้าเวทีครับ ไม่ต้องรีบครับเคลียร์ทางให้หน่อยครับ ไปนั่งคุกเข่าข้างหน้าด้วย พี่นนท์ขยับรถมาเลยครับ สตาฟเคลียร์ที่ให้หน่อย เดี๋ยวมาทำให้ นายอำเภอท่านนายก ท่านรอง มาดูหน่อยครับขยับมาอีกครับหน้าเวทีเลยช่างเกมเลี้ยวซ้ายมาเลย เลี้ยวซ้ายมาเลยครับเลี้ยวซ้ายมาอีกเลี้ยวซ้ายมาอีก โอเคถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง ได้ครับไม่เป็นไร กดไลค์ครับอีกสักครู่ฮะพี่นนท์ขยับมาอีกครับ โอเค รอสักครู่ฮะ นะครับขยับมาอีกครับนี่ครับ ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะฮะมาร์คการยางฮะ
ครับผมขอบคุณครับ ทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับ
มาร์คการยางนะขยับมาหน่อยนะฮะโชว์ของให้ท่านนายอำเภอดู
นนเอ็ก
ขยับไกลๆนะฮะขยับไกลๆนะจังหวะรถมันกระตุกนะฮะ
น นเอ็กซเรย์ส่งเข้าประกวด
ให้เตรียมความพร้อมครับ
สุดยอด
ดูครับวีโอพร้อมครับ นี่ครับมาดูครับนี่คือเบอร์หนึ่งเบอร์ต้นๆของประเทศไทยครับ ส่งเข้าประกวดโดยมาร์คการยาง พร้อมนะครับนี่ รถเล่นได้ครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับเล่นไม่มีหมดครับ โอ้โหได้ยินเสียงเพลงไม่ได้ครับ ครับผม นี่ครับนี่ครับไม่มีหมดครับไม่มีหมดเป็นไงครับเป็นไงครับ ตบมือ เรียนเชิญท่านนายอำเภอหันหน้ามาหาเวทีครับเดี๋ยวจะเก็บภาพตรงนี้รูปนะครับนายอำเภอพี่โอหันหน้ามาหาพวกผมโอเคเดี๋ยวจะเก็บรูปนะ นิดหนึ่งนิดหนึ่งตรงนี้เป็นมุมสวยฮะ ชาวปัตตานีข้างหลังครับยกมือขึ้นเลยครับยกมือเฮเลยครับ
ยกมือเลยครับ
ปีหน้ายิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอนนะ นี่สวยครับมุมนี้ครับ เฮ้เฮ้ลงนะครับทั้งหมด ทั้งหมดครับยกมือข้างหลังข้างหลังยกมือเลย โอเค ผมครับเอาครับพี่นนท์อีกนิดนึงอีกนิดนึง <laughs> นี่นะครับ ถือว่าเบอร์ต้นๆอีกทีอีกที อีกทีได้ป่ะ นี่ครับพี่อาร์ตพี่อาร์ตให้เตรียมความพร้อมนะ โอเค ตบมือ อาร์ตพร้อมไหมครับ
โลหนึ่งสองโลโลโอ้สุดยอดครับ
นี่ครับ
ใครนะน้องใหญ่คนนี้
มาจากเจ้าของรถนะพี่นนท์เอ็กซเรย์นะครับ
ผมพี่นนท์เอ็กซเรย์ครับ
M8R ส่งเข้าประกวด
ของดี8 ริ้วฉะเชิงเทราครับผมสุดยอด
พี่อาร์ตครับพร้อมนะ อาร์ตพร้อมหรือเปล่า เดี๋ยวข้างหลังช่วยเคลียร์ทางให้หน่อยครับรถจะเข้าที่เลยนะครับ
เอเนจีครับอาร์ตเอเนจีครับ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณเจ้าของรถขอบคุณท่านผู้ชมครับผม มาแล้วครับแตงโมพาณิชย์ on tour ครั้งที่3
เจมิโกะครับพร้อมไหมฮะ
เชี่ยวเชี่ยว
โอเคครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ
ครับผม
ไม่มีท่านในวันนี้แตงโม on Tour ครั้งที่3ไม่เกิดขึ้นแน่นอน
ครับผมถูกต้องครับ
นะครับ
ใจดีอย่างนี้หายากนะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะ
ใจดีแบบนี้หายากเอาฉีดแล้วครับฉีดแล้ว
ข้างหลังข้างหลังครับข้างหลัง
ฉีดแล้ว
รอดูครับมาจาก
ฉีดแล้ว
ออโต้พาร์ทครับทีมงาน อาร์ตการยาง
สุดยอดโอ้อาร์ตเอเนจีครับเบอร์โทรตามที่ในขึ้นเพจตามเพจเลยครับฉีดแล้ว โอ้โห รถอะไรฉีดได้
ร้านเดอะฮักส่งเข้าประกวด
ร้านเสียรัฐครับไม่ใช่เสีย
รัฐออโต้พาร์ทครับผม
เสียรัฐออโต้พาร์ทออโต้พาร์ทครับผมขอบคุณมากครับผม
ออโต้พาร์ทเดอะฮัก M8R
ถูกต้องครับผม
คันนี้อะพี่โดที่ผมถาม
สุดยอดครับ
พี่เท่าไหร่อ่ะ
โอ้
น้อง ล้านกว่า
โอ้โห
นี่ครับ
บอกแล้วมูลค่าในนี้เป็นพันล้านครับ
ใช่ครับ ในส่วนทางซ้ายครับ ลำนี้ฮะ เบอร์หนึ่งต้นๆของพี่ตันวินเนอร์ฮะ
ครับผมพี่ตันวินเนอร์ชอบว่าหาดใหญ่ของดีหาดใหญ่
ลำนี้
ออโต้เลยฉีดออโต้เลย
ลำนี้ครับ ก็ ถามราคาก็โอ้
หลักล้านครับ
แต่เพราะห้องเครื่องนี้ก็ล้านกว่าครับ
เลข6ตัว
ในส่วนบนเวทีนะที่ไม่เกี่ยวข้องนะฮะขอให้ลงจากเวทีนะ
ผมเดี๋ยวผมจะจับฉลากต่อนะครับ
ครับผม นะครับ
บรรยากาศเริ่มดีแล้วยัง
เฮ้ อัดไปสมาชิก
ขอบคุณครับ
นะครับ ก็ เมื่อกี้
เดี๋ยวมีไฮไลท์นะครับเซ็กซี่ขาว
ไม่ต้องซีเรียสครับ
ครับผม
เราจัดหนักจัดเต็มให้แน่นอนครับ
ครับผมเอ้า
พี่โอบอกแล้วครับ
ต่อไปครับดูหางบัตรด้วยผมแจกไปเรื่อย